สบายดีเพราแม่พี่น้องที่อยู่ในลาวและย่ต่างประเทศแล้วก็บสบายดีพ่อแม่พี่น้องเอฟซีดังฝั่งไทยเบอร์สุกู่สุกคนนะเขามาติดตามต่อกันเนาะกับผู้ชายบ้านเจียงต่อเมืองปากท่าแข่งโบเกลนะหลังจากที่มีเจ้าหน้าที่หลายร้อยคนนะเข้าไปจับกลุ่มล่าสุดนะมีคลิปเสียงหลุดออกมาเป็นคลิปเสียงของทหารที่เขาเว้าลมกันเองอยู่ในกุ้มของทหารนะ เขาบอกว่าเมื่อที่เขาเข้าไปจับกลุ่มนั่นก็คือเข้าไปจับกลุ่มตอนกลางคืนนะปิดหมู่บ้านแต่มีหลายคนที่หนีรอดไปได้นะซึ่งเดี๋ยวนี้เขาก็ลอดีีอยู่ในป่านนะแล้วก็มีหลายคนที่ถูกจับไปแต่ส่วนใหญ่ก็เป็นผู้ชายนะแล้วความตั้งใจของพวกเขานั่นก็คือเขาจะเข้าไปจับกลุ่มให้เบิดทั้งหมู่บ้านนะแต่ก็ว่ามีคนรอดออกไปได้นะแล้วก็ยังมีบอกว่า อาพวกเขาจะตุ่ยคนทั้งหมู่บ้านเลยและกันยังบอกกันว่าถ้าเกิดว่าพวกเขาบ่อออกมายอมจำนวนพวกเขากะชิบเผาบ้านเหอนทิมนะค่อยมีคลิปเสียงมาให้พวกเ้าฟังไปฟังคลิปเสียงกันจับได้ส่วนหนึ่งส่วนหนึ่งเขายังอยู่ปาน่ะเขาหย่อมเขาี่อกมาเองบทหันเข้าเข้าใบพธิ์ เห็นอยู่บักไกลๆสิโอ้บ่ทันเข้าหร่โอ้คือนี้เขาปิดล้อมบานหนึ่งบ่ทันเข้าสัมอยู่บานนั้นบานมากใหญ่บานละสู้อยู่กองผ้าบ่งเหิยนลังได้เมนเตวินลามือนเราคนบ่เห็นลอยไปคนเมนเตลินสู้ง่ะบานน่ะเฟืรนี้เขากำลังไปลอยาปปิดล้อมบ่ทันเข้า โ่มาเฮือนนะเดี๋ยวนี้ลอยไปคนโบ่มาเฮือนเลยนะี่ถ้าเข้ามาเฮือนเดี๋ยวนี้จับเข้าหมดเลยนะเข้ากว่วจะกวดล่างยิ่งงี้หนึ่งเด็กน้อยครับผู้หญิงนนะเนาะเดี๋ยวนี้ถ้าเขาออกมามบตัวนะเดี๋ยวนี้ทันป่มาเราอ่ะเอ็ดแบบจูดเลยแหละเฮือน บ่ย,ยอมพวกนี้นะมันยุบปลาพวกไรมือกินเลยขาดอาหารเอ้ามือนั้นเข้าก็ยอมเองดูเจ็ดคนคือเต้กินจะมามือสิบคนย่างออกมายอมเองเลยนะบ้านเมืองนี่ยนะคล้ายจะเข้าบ่มีคือบอ่มีแปรนะบ่มีคือบอ่มีแปรของแท้นะแล้วเขาเข้าไปจับกลุ่มตอนกลางคืนหลังจากที่พวกเขาได้ข้อมูลว่าคนที่จับกลุ่มมานั่นเป็นชาวบ้าน บ้านเจียงตอกนะก็เลยคล้ายๆว่าไปเก้แคนเนาะเพราะว่านในเมื่อที่เขาประทะกันนั่นเห็นให้มีอาทหารเสียชีวิตท,ท่านสามนายแล้วก็มีบาดเจ็บท่านสามน,นายเกิดขึ้นนะกเกรนให้ทหารบพพอใจหลายเนะนี่นที่ข้าวเขาออกมาบ่าอันทหารภูผามม่ถูกปิดล้อมโจมตีนะและเกรนให มีหลายคนไปส่งเข้าส่งน้ำบาได้เพราะว่ากุ้มกล่องโจรน,นั่นมันปิดล้อมอยู่ข้างนอกนะแล้วก็ล่าสุดเขาคิดว่าเขาจะมาอันล่างแค้นให้กับทหารที่เสียไปนะอันนี้นี่บ้านเมืองควรจะใส้กฎหมายออกมาลมกับเขาเนาะในหมู่บ้านนั้นอาจจะมีคน ที่บได้เกี่ยวข้องกับมีนะอย่างเส้นเด็กน้อยัยรุ่นผู้เท่านะบางคนเขาอาจจะบูฮู้ก็ได้แต่พวกแก้วเล่นไปกวดล่างเขาเบิดนะเล่นไปกวดเอาไปเบิดทุกคนมันกับบได้แล้วคนที่หนีเข้าไปยุ่ในป่ากับพวกคิดว่าพวกเขาจะอดข้าวอดน้ำนะบางคนก็ออกมายอมจำนวนคนที่อองมาจำนวนนะเด้เอาพวกเขาไปใ้ใสคนที่จับไปก้นหน้านัาน่นหลายสิบคนเห็นไปร้อยคนเหนเอาเขาไปใ้ใสนะ และยังนี่เขาไปป้าเป็นร้อยคนมันจะสร้างให้บริเกิดความสงบแก่ในประเทศนะถ้าเกิดวันังเปลี่ยนซีพดพวกแก้วไรไสกฎหมายเขาไปเจรจาเว้าลมกับพวกเขาเลยว่าแม้แต่ว่าคนที่เขาจับมาหันบูวา่าทั้งหมดนั้นมีส่วนเกี่ยวข้องน่าได้แต่ก็บ่มีการแถลงข่าวหลายคนก็เฝ้าติดตามอยู่นะัดแล้วก็มีหลายคนบอกว่าแม่นความจริงบอกเสือ้อแต่ก็มีหลายคนยืนยันออกมาแล้วว่าแม่นแท้เนาะ แม่แต่ลูกสาวเจ้าของหนึ่งในนั่นที่ทึกจะไปเขาก็ยังท่าพ่อเขากลับบ้านกลับเฮือนูุนะแล้วก็มีคนหลายคนที่ท่าญาติพี่น้องนะเดือดแต่เล็กน้อยส่วนหลายกับผู้เท่าลาบเจนอย่างได้ลราบัน,นี้ฮะนะปาให้ลูกเขาเป็นกัม้าบอกนะหลายคนที่บอกว่าเขาจะไปแลวก็คงจะได้ไปลงกระต้นมะม่วงอันนี้คือคอมเมนต์หลายคนที่คอมเมนต์นะ อันนี้หันทางการทางประเทศลาวก็ไ่ได้ออกมาซีเกตกับคำที่ว่าประเทศลาวเป็นภาษาธิปไตยได้บ้านเมืองมีคือมีแปรได้บ้านี่ภัยจะเข้าลบภัยจีเสื้อถือได้ภัยจิไปเสื้อนะ่ะบ้านนี้หันถ้าเกิดว่ามันใส้ลักการคือเต่สมัยตะกี้แต่ตสมัยเมื่อเจ็ดสิบแปดสิบเก้าสิบปีทีแล้วนะโดยที่บ่าได้มีคนหมายคุ้มครองประชาชนเลยนะเอาแค่คุ้มครองนะ แลวบ้านเมืองดิจิฮ็ดจู่จังไดยังยากจะย้อนกับเข้าไปในยุคพวกนั่นอยู่บ่นะถ้าบริหารการปกครองประเทศใช้กฎหมายเจรจาก,กับพวกเขาเอาแต่ค,ควรเฮ็ดผิดไปนะจําจเป็นต้องไปตุยล่างพ่อพันุ์พวกเขานะพวกเขาก็เป็นคนลาวคนหนึ่งที่อยู่ในพื้นแผ่นดินลาวต้องให้พวกเขาเป็นชาวม่งก็ตามนะพวกเขาก็คือคนหนึ่งที่อาศัยอยู่ในพื้นแผ่นดินลาว ถ้าเกิดว่ากฎหมายของทางโซโปรลาวนะโบได้เอาออกมานำไส้นะเจรจาเรื่องปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นนะเร็วเขาจะเอิ้นบ้าบ้านประสาทที่ประไตได้จังใดนะหลังจากหลังจากนี่นะติดตามไปนำกันว่าเขาจะออกมาแนวใดนะเพราะว่าเดี๋ยวนี้หัน หลายคนนะแดงได้ครับความลำบากนะเพราะว่ามีแต่เด็กน้อยที่เขาเจียวใส่เบื้องแยงตัวเองน้อไรและบ้านเฮือนเขาด้นะถ้าเกิดว่าทางรัดเฮ็ดคือตามที่คลิปเสียงเบ้าออกมาว่าจะเผาเฮือนพวกเขาทิ่มถ้าเกิดว่าพวกเขาบออกมายอมจำนนนะถ้าจะเฮ็ดแบบนั่นฮันโมอายโบย่านสายตาชาวโลกเขาออกข้าวบ่นะ บ,บ,บ,บ่บ่บ่คิดจะยันสื่อสาวโลกไนบ่นะเพราะว่าสื่อสาวโลกนะคะเกิดมีเรื่องพวกนี้เกิดขึ้นแน่นอนว่ามันจะเป็นเรื่องที่หญ่โตนะและการที่เข้าไปปิดล้อมคนทั้งหมู่บ้านตอนเวลากลางคืนนั่นก็เป็นเรื่องหญ่โตคือกันเพราะว่าบ่มีหมายสารบ่มีหมายค้นบ่มีหมายจับอย่างนะถ้าเกิดว่า มีกตต้องระบุตัวตนคนนะโมเมนต์จิเล่นเอาจับไปทางเมิดหมู่บ้านนะอันนี้นิรัตควรจะออกมาเบิง่งเ้ยเจ้าหน้าที่ฮะนะเฮ็ดเกินหน้าที่บอนะเฮ็ดทึกตามต้องอยู่บอนะถ้าเกิดว่าบ้านเมืองมีคือมีแปะเอาเฉพาะคนเฮ็ดพิดไปลงโทษโมเมนต์วัชิเมารวมทางเมิดปู่บ้านไปเลยนะและก็ จะมาตุยล่างเพ่าพันธ์คือสมัยแจกี้ฮันกเจนให้บ้านเมืองบสงบนะเจ้าเกลี้ยเจ้าตุยล่างโคตรเจ้าไปแล้วค่อยกลับมาตุยล่างโคตรเจ้ามาพัดกันไปพัดกันมาอยู่นั่นมันบริจบได้สิ้นนะใส้การเจรจาตกลงคุยกันลมกันผู้ใดเห็ดผิดก็ว่าไปตามคมผิดนะเอาคนที่บริเกียวข้องกับป้วยเขา็ท่อษนั่นแหละนะ ถ้ากฎหมายบ้านเมืองมี